สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน No Ghost in Stay Home นะครับ เกมที่ไปเจอมานะครับใน Steam นะครับ แล้วก็เห็นแมรี่นะครับผมยูทูบเบอร์ฝรั่งนะครับเล่นก็น่าสนใจนะครับ เห็นบอกว่าเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าแอนนานะครับ เด็กสาวคนนั่งอยู่ในห้องคนเดียวนะครับแล้วต้องอยู่ในบ้านนะครับคืนนี้คนเดียว ซึ่งเขาบอกว่าเกมเนี้ยไม่มีผีหรอกไม่มีจริงๆนะ ซึ่งพออ่านแล้วแบบมึงพูดอย่างนี้หมายความว่าไง มันต้องมีแน่นอนเลยครับ แล้วเขาบอกว่าเกมเนี้ยไม่เน้นยาวครับ เล่น สาม นาทีครับก็จบแล้วครับตอนหนึ่งการ run นะครับ แต่ปัญหาคือเหมือนจะมีหลายฉากจบนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบ shop นะครับที่ขายพวก achievement ต่างๆนะครับ น่าจะเป็นพวก hint มั้งหรือว่าแบบเขาเรียกว่าคำใบ้นะครับ อาจจะต้องเล่นวนหลายๆรอบนะครับ ก็หลักๆคือเล่นยาวๆครับสบายๆ เรื่องราวมันจะเล่าตั้งแต่ห้าโมงเย็นครับถึงสองทุ่มมั้งถ้าจำไม่ผิด และคงจะให้ point click จิ้มไปเรื่อยๆมั้ง เกมมันก็เงียบๆนะครับคงต้องจิ้มหาดูว่าว่ามีจักรจั่นคือเกมแบบงงๆนิดนึงนะครับ เป็นทีวีมั้ง มีของตรงนั้น มีหัวตรงนี้ มีกุญแจตรงนี้ ถ้าเป็น point and click ผมพอรู้อ่าพื้นฐานอยู่แล้วนะครับคร่าวๆ ที่พรมที่เสื่อ คนมากดกิ่งที่บ้านทั้งนั้นเอา syringe มาฉีด ฉีด ฉีด มองกูทำไมมีปัญหาอะไร อ๋อ ยิ่งผ่านมาทุกหนึ่งชั่วโมงเหตุการณ์จะยิ่งดูรุนแรงเหรอครับ แล้วคือผมต้องยังไงกันแน่วะตัวน้องนะครับเหมือนจะกดอะไรไม่ติดเลยนะครับผ้าม่านก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย มีสีดำโผล่มาจากตรงนั้น ใต้ shelf ไม่มีอะไรไอตัวนี้หันมามองเราเรื่อยๆ ในการ run ครั้งแรกมันจะงงหน่อยนะครับคือมันไม่รู้ว่าเกมมันจะเสิร์ฟอะไรเข้ามาครับ ต่อไปเข้าสู่ phase สามมั้งครับ คือตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มมั้งครับเขาบอกว่าเล่นหนึ่งนาทีต่อหนึ่งชั่วโมงของเกมแล้วมั้งครับ โอเค มีลูกตาขึ้นมาครับตรง option กดไม่ติดแล้วครับ จะรอดถึงสองทุ่มหรือเปล่า เหมือนจะอยู่ไม่ถึงเลยอะโอ้ได้ achievement ปลดล็อกครับ Reach Ending ครับ ถึงฉากจบ ฉันก็อยากจะเชื่อนะ ฉันก็อยากจะเชื่อ คืออะไรวะ ฮะ เอ๊ะ เหรียญอะไรตกลงมา อ๋อ ทุกครั้งที่อยู่หน้าเมนูมันจะมีเหรียญเติมไม่เรื่อยแล้วเอาเหรียญนี้ไปซื้อ hint ใช่ไหมครับ งั้นลองทำการซื้อ hint อันนี้คือหนึ่งฉากจบได้แบบนี้มั้ง งั้นเอาซื้อ hint เจ้านี่แล้วกันครับ มาหนึ่งอันใช่ไหมอะไรอะครับ กล่องของขวัญเท่ากับผีหน้าขึ้น โอเค หลักๆคือหากล่องของขวัญให้เจอก่อนนะครับ ผมลองจิ้มทั้งหมดแล้วกันนะครับ ดูว่าใต้พรมมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหม ของมันเปลี่ยนที่ฮะ อ๋อ มีอะไรแปลกๆอยู่ตรงทีวีด้วยครับ รอบที่แล้วไม่มี เสียงคนกด อ๋อ รอบนี้กุญแจ เปิดประตู อ๋อ กล่องของขวัญประตูไม่ได้ล็อกครับลักษณะนี้ แกะออกมา มีคนอยู่ในนั้น โอเคครับ ผมปลดออกมาแล้ว อันนี้คือล็อกประตู เปิดล็อกประตู ตรงนี้ผมแกะออกมาแล้วเท่ากับว่าผมสามารถจะอะไรได้อีกอะอะมันหนีไปละ ถ้าผมว่าผมล็อกประตูนี่นาคืออะไรอะ achievement ปลดล็อกครับผม อ่า reach ending เหมือนกัน อ๋อแต่เป็นฆาตกรโรคจิตเหรอไม่มีผีนะแต่มีบางอย่างเกิดขึ้นในเมืองนี้ ซอมบี้เหรอทั้งนั้นหลักๆคือเมื่อกี้ผมได้อ๋อไม่ใช่นะครับมาได้อันนี้แทนซึ่งแสดงว่าเงินที่ใช้ปลดล็อกนะครับก็ไม่ได้มีผลเลยขนาดนั้นนะครับมันก็เอามาปลดล็อกเจ้านี้แล้วกันอะไล่ซื้อหินไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ดูว่าหินคืออะไรเข็มฉีดยาเอามาฉีดกับไอ้เจ้านี่อ่ะโอเคครับงั้นรอบนี้อีกรอบนึงถ้าเกิดมีคนแปลกๆมาผมจะลองเปิดประตูลับนะครับแล้วก็ลองเอาเข็มฉีดยาจิ้มดูว่าจะเป็นยังไง เข้ามาเลยจ้า ไม่ได้ล็อก โอเคอันนี้ขึ้นมาเปิดขึ้นมา เอ้าไม่ใช่ตัวเดิมแฮะเราเอาเข็มฉีดยาไปฉีด ฉีดไปแล้วครับไม่เกิดผลเลยครับปัญหาคือรอบนี้จะถึงสองทุ่มแล้วครับและดักแด้ที่ผมฉีดใส่อะครับคืออะไรอะครับมันยังไม่ได้ trigger อะไรขึ้นมาให้ผมเห็นเลยอ๋อกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมสักอย่างหนึ่งเหมือนผีเสื้อนะครับที่เป็นสีดำถึงฉากจบสักอย่างหนึ่งที่นี่ไม่มีผีแต่ว่าแอนนาถูกเติมเต็มไปด้วยความรู้สึกแปลกๆนะครับผมซึ่งก็คือถูกไอ้เจ้าอาร์มผีเสื้อสีดำเข้าสิงหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับโอเคครับรอบนี้ คนมาส่งของเอาอะไรมาให้ไม่แน่ใจนะครับแต่จากที่ผมได้หินมาคือผมจะพยายามฉีดเขาเรียกว่า syringe ใส่ทุกสิ่งนะครับผมที่มาหาผมแล้วกันนะ รอบนี้เป็นต้นไม้สักอย่างอากูฉีดแล้วนะแล้วก็ยังไงต่อต้นไม้เขาต้องการแสงมั้งครับมันก็จะเปิดให้แสงมันมีเข้ามาเรื่อยๆส่วน item อย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรนะครับเข้าสู่เฟสสองต้นไม้เริ่มหน้าตาแปลกๆฮิตที่สองทุ่มปุ๊บเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อน้องถูกเหล่าต้นไม้ลุมล้อมนะครับผม rich ending มันไม่มีผีแต่แอนนาก็เลิกชอบดอกไม้ต่อไปตลอดกาล งั้นต่อไป มาได้อันนี้แทนเอาเป็นว่าหลักๆคือการที่จะทำให้เจ้าคนนั้นมันมาผมรู้สึกว่าต้องให้ทีวีนะครับเปิดเป็นเขาเรียกว่าซอมบี้ไว้เนาะแล้วก็ถือกุญแจ ไว้ในมือนะครับผมแบบนี้เปิดล็อกประตูซะเมื่อมีคนเข้ามาปุ๊บรอบนี้ผมจะพยายามฉีดยาใส่นะครับเพราะรอบที่แล้วผมคลายกุญแจจนมันออกไปได้ พอออกไปได้ปุ๊บนี่ก็เลยกลายเป็นอีเวนต์นะครับซอมบี้ล้างเมืองแล้วเกิดผมทำการฉีดยาใส่เขาล่ะเขาจะสามารถรักษาหายจากการเป็นซอมบี้หรือเปล่างั้นผมจะถือเข็มฉีดยาไว้ในมือก่อนแล้วกันนะแล้วก็แกะดูว่าเป็นคนเดิมไหม ถ้าเป็นคนเดิมผมฉีด แล้วผมก็รอดูเวลาว่าเหตุการณ์มันจะดีขึ้นหรือเปล่าอ๋อเข้าใจแล้วครับพอเข้าสู่เฟสสองปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะเริ่มกลายร่างแล้วคือยังไงครับฉีดยาก็ต้องหายดิหรือว่าถ้าผ้าม่านเปิดมันจะยิ่งดุร้ายกว่าเก่าเพราะกลายร่างเหมือนจะเป็นมนุษย์หมาป่าโอเคครับ อ๋อกลายเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วครับเป็นคนนี้แล้วน้องแอนนาหายไปไหนอะโดนกินเหรอไม่มีผีแต่ห้องของเธอถูกยึดไปด้วยสัตว์ประหลาด อ๋อได้ตัวนี้นะครับที่ตั้งใจไว้อ่างั้นรอบนี้ลองทำดักแด้อีกรอบไหมครับแต่ไม่ต้องฉีดสารใส่น่าจะพอได้มั้ยเดี๋ยวลองดูกันอีกรอบ achievement ซื้อไม่ได้แปดสิบคือเมนูอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจราคาตั้งแปดสิบเป็นรูปหน้าผีอยากลองกดจังแล้วก็กดไปแล้วจริงๆด้วยครับพูดว่าอยากลองแล้วก็กดเลยโอเค ถ้างั้น นั่งรอให้เหรียญตกอีกนิดนึงครับได้ประมาณสักสิบห้าแล้วไปกดหินอีกสักตัวนี่คืออะไรผีเหรอ แล้วแล้วคือยังไงอะ คือทำให้ให้ไม่เหงาเหรอมีผีบินอยู่ในฉากเงี้ยเหรอ คืออะไรอะซื้อมาทำไม โอเคครับ งั้นรอบนี้ผมจะ trigger ให้ดอกไม้มา แต่ผมจะไม่ฉีดสารใส่แล้วกันครับอะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันน่าจะพอมีอะไรบ้างแหละ รอบนี้ผมกดเป็นทีวีดอกไม้ไว้สิ่งที่ผมได้ก็จะเป็นดอกไม้น่ารัก ซึ่งดอกไม้น่ารักถ้าเกิดผมไม่ใช้ไอเทมแบบฉีดสารใส่สองทุ่มครับ ได้ Rich Ending ครับ ผีสีขาว ไม่มีผี ฉันแน่ใจเลยว่ามันอยู่ในหัวเธอ และอะไรคือ trigger ผีอ่ะ อันที่ซื้อแล้วคืออันนี้ กุญแจ ฉีดยา หน้ากาก อันนี้น่าจะทำง่าย น่าจะทำง่าย กุญแจ ฉีดยา และหน้ากาก โอเค ไม่แน่ใจว่าเข็มฉีดยาใช้กับอะไรนะครับแต่ผมจะลองถือหน้ากากไปเรื่อยๆแล้วกัน อ๋อ นาฬิกามันแตกได้เหรอ อ๋อ แล้วต้องเร็วขนาดไหนอะโอเค นาฬิกาบล็อก โอ้ อันนี้คืออะไรอะครับ ได้ฉากจบนะครับหนึ่งฉากครับ ที่นี่ไม่มีผี แต่ว่าการเวลาที่ผุพังได้กลืนกินทุกสิ่ง ถือหน้ากากเอาไว้ถูกต้อง น้องสะดุ้งกับทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค แล้วก็ปิด แล้วก็เปิด อ๋อ ถ้าเป็นหน้าต่างราวแล้วเวลาปิดเปิดน้องจะยิ่งกลัวมากขึ้น อะ ถึงฉากจบ แค่จ้องมองเหรอ ที่นี่ไม่มีผี ว่าแต่ว่าเธอเป็นใครน่ะ เอ้า แล้วกูเป็นใคร เป็นใคร เราซื้อแล้วทั้งหมดนะครับผมสามใบ เพราะฉะนั้นทำตามนี้ก่อน หลังจากคนส่งของไปแล้ว ให้ลองเปิดประตูแล้วเปิดม่านใช่ไหมครับ ถ้าบอกว่าอย่างนี้คือน้องไม่กลัวผีลองดูแล้วกัน ถ้าน้องไม่กลัวผีม่านต้องเปิดเอาไว้จะไม่ยุ่งกับม่าน และจะไม่ trigger อะไรก็แล้วแต่ แต่ตาน้องไม่หยีนะครับแสดงว่าน้องไม่กลัวนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนะครับเขารู้ถึงการมีอยู่ของเรานะครับ มันพยายามจะมาจ้องมองเรา เท่านั้นเอง แต่พี่จะไม่กดอะไรสักอย่างเลยครับ พี่จะทำแค่นี้พอ เปิดม่านเปิดประตูจิ้มตัวตลก อาจจะเป็นคำใบ้นะครับในการเก็บฉากจบก็ได้ อ๋อ เจอคนลักพาตัวเข้ามาเหรอ Rich Ending นะครับ อ๋อ แต่ตัวตลกมาปกป้องเราไว้ เอาเป็นคนเดียวกับตัวตลก อ๋อไม่นะ ฉันนึกว่านายเป็นคนไม่ดีมาตลอดเลยตัวตลก ฉันขอโทษ นายโดนแทงยับไส้ปลิ้นเลย ไม่นะมันไม่มีผี แต่ว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เพื่อนที่แสนดีของฉันเขาช่วยฉันเอาไว้ อ๋อ เปิดประตูทิ้งไว้จะมีคนไม่ดีมาลักพาตัวเรา อ๋อ คือเปิดประตูทิ้งเอาไว้แล้วน้องไม่กลัว มั่นใจเกินไปก็เลยถูกลักพาตัวอย่างนั้นเหรอ หลักๆ คือมีหีบเข้ามา ต้องมีหีบเข้ามาแล้วน้องไม่กลัว ดูว่าถ้าเกิดของขวัญเป็นอะไรก็แล้วแต่ น้องไม่กลัวจะได้อะไร โอเค ทำการเปิดเข้ามาถูกต้อง มา มา โอเค แต่น้องไม่กลัว น้องไม่กลัว ใช่ น้องไม่กลัว จากรอบที่แล้วถ้าเกิดเข้าสู่รูทนี้ปุ๊บเนี่ยไอตัวข้างหลังมันต้องเป็นตัวขนๆหน้าดำๆนะ อันนี้มันดูไม่อะไรเลยอะไม่สน นั่งเฉยๆ โอเค อ่ะฮะ รูทอะไรเนี่ย ซอมบี้ โอเค แล้วทำไมมีตัวหล่นถือข้าวโพดหล่นมาจากฟากฟ้าด้วย ไม่มีผีหรอกนะ แต่ว่าเธอกลับไปในห้องไม่ได้ แอนนา ต่อไปทดสอบครับว่า ผมนะนะ ที่ได้ดอกไม้มา แล้วผมไม่ฉีดยาใส่มัน จะเป็นอย่างไร อ๋อ ได้นะครับผมถึงฉากจบ คุณแม่กลับถึงบ้านครับอ่าเขาเรียกว่าน้องนะครับผมไม่กลัวผีครับสติครบถ้วนดี เลยได้ฉากจบคุณแม่ถึงบ้านอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเป็นรูทนี้ดีกว่าครับ ถือหน้ากากให้น้องกลัวแล้วเปิดประตูเอาไว้ให้น้องกลัวสุดขีดนะครับ แล้วดูว่าคนที่จะเข้ามาเป็นใครเพราะเท่าที่ดูเนี่ย เปิดม่านไว้ ถึงจะกลายเป็นรูทคนเข้ามาลักพาตัว ไม่เอาเรื่องม่าน เอาให้กลัวสุดขีดไปทางอื่นแล้วกัน และเก็บตังค์เพื่อซื้อแอนนารูมนะครับ ประตูบ้านเปิดเอาไว้ไม่ได้ล็อก ดูว่าใครจะเข้ามาหาให้น้องโคตรกลัวโอเค แล้วก็เป็นใครสักคนก็ไม่รู้นะครับ เหมือนพ่อมด เหมือนจะติดต่อซาตานเหรอครับ เปลี่ยนน้องให้กลายเป็นแม่มดเหรอ คืออะไรไม่แน่ใจนะครับ ไปในมิติแล้วก็ไม่รู้ กูได้ฉากจบไหนเนี่ย ผีอยู่ที่นี่มาตลอดตั้งแต่เริ่มต้น อ๋อ สรุปคือมีผีอยู่ จริงๆ นี่คือฉากจบผีเหรอครับ Tap to remind ว่าถูกใครสักคนพาตัวไปนะครับ ลักษณะนั้น เปิดของ หยิบ syringe เปิดกุญแจ เท่ากับว่าน่าจะเป็นหมาป่าที่เปิดกุญแจเอาไว้และฉีด syringe โอเค น่าจะเป็นอันนี้มั้ง ฉีดยาใส่ ถูกต้อง ประตูบ้าน ปลดล็อก ปลดประตูกรง แล้วจะไปไหนก็ไป อะ โดนใครก็ไม่รู้ครับใส่หน้ากากเข้ามาหา คืออะไรอะครับ เจอคนที่ใส่ไม่ดีเข้ามาเหรอ หรือว่ารู้ว่าเราเป็นคนแพร่เชื้อ ไม่แน่ใจนะครับ มาทำไม ไม่มีผีหรอก มันเปล่าประโยชน์ที่จะต่อกรกับทฤษฎีสมคบคิด คืออะไรไม่เข้าใจ เงื่อนไขคืออะไรอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันอะลองลองดู ลองดู อ่ะ กูมารู้ตักแด้ก็ได้ โอเค แล้วก็น้องต้องไม่กลัวใช่ไหมถ้าน้องไม่กลัวนะรู้ตักแด้ น้องก็จะมีความสุข เราจะไม่สน เราจะนั่งให้น้องมีแต่ความสุขความเจริญ อ๋อ ทุกอย่างทั้งหมด ขอแค่เราสติดีๆ ก็จะได้อันนี้นะครับ อ่า ถึงเราจะแพ้นะครับผีเสื้อแต่ก็หยุดดมผีเสื้อไม่ได้เลย ยังขาดอันนี้มั้ง น่าจะเป็นอันนี้กับอันนี้ครับ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันครับ แล้วก็เก็บเงินอีกไม่กี่รอบครับ ก็จะได้แอนนารูมละ เปิดประตูฉีดยาน้องกลัวหน่อยๆ อ่ะเอาดิฉันใส่ดอกไม้แล้ว แต่กลัวนิดหน่อย ฉันว่าได้นะ โอเค กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้หน้าตาเหมือนบัตเตอร์ฟลายในโปเกมอน คือไม่ได้น่ากลัวเป็นสีดำแต่ก็ไม่น่ารักเป็นสีขาว ที่นี่ไม่มีผี แต่เราก็ต้องติดอยู่กับแมลงตัวขนาดใหญ่ ถูกพันเข้าไปแบบนี้น่ารักดี แต่ไม่ตาย เหมือนดังในแผนที่คิดเอาไว้เลย ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วิแล้วเดี๋ยวเหรียญมันจะตกลงมา แล้วก็มากด Anna Room ตรงนี้ แล้วเมื่อได้ Anna Room ปุ๊บ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปปะฉันเหมือนเห็นดำๆอยู่ตรงเนี้ย เหมือนรูกุญแจ โอเค คืออะไรอ่ะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่จิ้มแล้วไม่เกิดผล ฉีดยาใส่ อ๋อ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้าเกิดเรา item มาใส่อ่ะ อ๋อโอ้ โอ้ อะไรไม่รู้มีเขาอยู่หน่อเดียวแล้วก็หน้าเหมือนกา ไม่มีผีหรอก แต่ว่าเขาเป็นทาสรับใช้เป็น servant ก็คือผู้รับใช้แอนนาอีกทีหนึ่ง ไม่เข้าใจเหมือนกันเหมือนมีปีศาจมารับใช้นะครับ นี่ครบถ้วนปะ ending ก็ได้ครบหมดแล้วนะครับเนี่ย ยกเว้น achievement ครับ เนี่ย ทุกตัวถือกล้วยเข้ามา แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง achievement ที่เก็บๆอ่ะ ก็ยังงงๆกับคอนเซปต์นะครับว่าตกลงมีผีหรือไม่มีผี มันมีทั้งแบบเป็นผีจริงๆ เรื่องที่เรากลัวขึ้นมาเอง มีคุณแม่กลับมาถึงบ้าน ถูกลักพาตัวแล้วก็ตามแต่ คือเกมมันมันทำขึ้นมาแบบไม่ได้มีอะไรมาค้ำยันเรื่องราวหรือเป็น background นะครับ แค่ทำขึ้นมาเพื่อให้มันมีเฉยๆนะครับ ก็ถือว่าสนุกดีไหมก็ไม่ไม่ได้สนุกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เล่นจนจบนะครับ ก็ถือว่าน่ารักดีครับ ใครดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์นะครับในที่ผมตกหล่นหรือว่าตรงไหนต้องการเสริมเพิ่มเติมบอกที่คอมเมนต์นะครับ มีอะไรอยากบอกอยากคุยก็ลงไปเขียนพิมพ์ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปละครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ ในวันใดที่ใจของเธออ่อนแรงล้าจันเจ้าขาฉันวอนข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันช่วยมองพระจันทร์ดูดดึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye I say goodbye.